สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรลาวพัฒนาแม่นๆนะครับเป็นสูตรวิ่งล่างนะครับ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนะครับก็จะลงให้ก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันนะครับ ก่อนจะไปดูแนวทางทั้งหมดนะครับก็ดูคำเตือนกันนิดนึงนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสูตรทุกสูตรเป็นเพียงแค่แนวทางการคำนวณทางตัวเลขทางคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ เมื่อวานที่ผ่านมานะครับผมลาวพัฒนาเนี่ยนะครับ ในชุดสามตัวบนนะครับก็ไม่เข้าเข้าในชุดสองตัวล่างนะครับเต็มๆนะเก้าเก้านะครับ นี่ย้อนมาดูผลงานในงวดที่ผ่านมากันนิดนึงนะครับ สองตัวล่างลาวพัฒนานะครับผมจับสูตรเจ็ดแปดเก้านะครับมาคู่กับสูตรแปดเก้าศูนย์นี่นะครับก็มาตามที่ผมคาดไว้นะครับสูตรสองตัวนี่ไม่มานะครับ นี่นะครับเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ แปดแปด แปดเก้า แปดศูนย์ แล้วก็เก้าแปด เก้าเก้า เก้าศูนย์นะครับเก้าเก้านี่ก็ไม่ได้เน้นไว้แต่ก็บอกให้เอาทั้งหมดนะครับก็ให้วิ่งล่างคือแปดกับเก้านะครับเมื่อเมื่อ วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยเสียดายนะครับ เสียดายในชุดสองตัวบนนะครับชุดสองตัวล่างเนี่ย เนี่ยเลขเดียวที่คาดว่าจะมาคือเลขเก้านะผมขีดเส้นใต้ไว้อยู่นะครับ ที่จริงมันฟันเก้านะครับตัวเดียวนะครับฟันเก้าตัวเดียว มันมาที่เก้าเก้า นี่นะครับเข้า ในชุดสองตัวล่างนะครับ ลาวพัฒนานะมันออก ออกทั้งเบิ้ลทั้งบนเบิ้ลทั้งล่างนะครับเก้าสองสอง สองตัวล่างเก้าเก้า เบิ้ลบนเบิ้ลล่างเลยนะครับ มันก็ยากนะครับที่จะถูก ยากที่จะถูกทั้งบนทั้งล่างเนี่ยมันยากมากถูกฝั่งหนึ่งก็ถือว่าดีแล้วนะถูกในชุดสองตัวล่างเก้าเก้าก็ถือว่าดีนะครับอย่างน้อยๆเราก็ จะมีสูตรเอาไว้ตามในงวดวันศุกร์นี้นะครับนี่ เดี๋ยววันนี้ผมจะฟันให้ตัวเดียวนะครับฟันให้ตัวเดียวนะครับเผื่อสายวิ่งสายลูดนะครับถ้าวิ่งสองตัวบางแบบนี้บางท่านก็อาจจะเลือกยากเนาะอยากได้ตัวเดียวนะครับวันนี้เดี๋ยวจัดให้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคำนวณสูตรทั้งสองสูตรที่มันเข้านะครับสูตรเจ็ดแปดเก้ากับสูตรแปดเก้าศูนย์นี่นะครับคือมันชนเก้าศูนย์นะงวดที่ผ่านมาวันนี้ มาอีกนะครับ มาดูสูตรแรกก่อนนะครับสูตรที่เข้าคือ เลขเก้าตัวนี้นะครับนี่ เก้าเก้านะครับคือเลขที่มานะครับ มาดูงวดใหม่นะครับก็เอา เก้า สองสอง เก้าเก้าตั้งนะครับสูตรลาวพัฒนาก็ต้องบอกท่านผู้ชมเลยนะว่าไม่ได้ง่ายเลยนะมันยากมากนะตัวเลขมัน ยากมากเพราะว่าสูตรมันนะเข้ามาแล้วก็สองสามงวดก็หลุดนะครับต้องเปลี่ยนสูตรใหม่อยู่ตลอดนะครับไม่สามารถใช้สูตรเดิม คำนวณได้ทุกงวดนะครับเข้าสักสูตรสองสักสองสามวันนี่ก็ ต้องเปลี่ยนสูตรนะครับ สูตรนี้ใช้หน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกสี่คงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยบนสิบล่างหน่วยล่างนะใช้สามตำแหน่งนี้บวกกัน ได้เลขสอง บวกเลขเก้า บวกเลขเก้า แล้วบวกสี่ บวกสี่คงที่นะครับ เก้าเก้าเนี่ยสิบแปด สิบแปดบวกสอง ยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่ได้ยี่สิบสี่ ได้สี่ ได้ห้าได้หก ดังนั้นในวันศุกร์นี้ สี่ ห้า หกผมคาดว่าน่าจะมานะครับ วิ่งล่าง วันศุกร์นี้น่าจะตามได้อีกหนึ่งงวดเนาะแต่ ในวันจันทร์หน้านี้ก็ต้องดูก่อนว่ามันจะเข้าไหมวันนี้วันศุกร์นี้นะ ถ้าเข้าหนึ่งงวดงวดที่สองนี่ต้องตามเลยนะครับเพราะว่างวดที่สามนี่มีโอกาสหลุดสูงนะครับ สี่ ห้า หกนะครับ อ่าสูตรแรกสี่ ห้า หก มาดูสูตรที่สองที่เข้านะคือสูตร สูตรอื่นที่หลุดไปเนี่ยผมข้ามไปเลยนะครับ สูตรที่มันไม่เข้าเนี่ย ข้ามไปเลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา ข้ามไปดูสูตรที่เราจะเอาในวันวันศุกร์นี้เลย สูตรที่หลุดไปมันก็ อยู่หน้านี้ วิ่งล่างลาวพัฒนานะครับสูตร แปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าสูตรนี้ก็คือสูตรนี้นั่นเองนะครับนี่สูตรที่เข้านี่ แปดเก้าศูนย์ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ งวดก่อนเข้าที่เลขเก้านะครับนี่ตัวที่ผม เน้นไว้นะครับออก เบิ้ลเก้าเก้า มาดูแนวทางงวดวันศุกร์นี้นะครับก็เอาสูก็เอาเอาเก้านะครับ ศูนย์สองสี่มันงวดก่อนเอาเก้าสองสอง เก้าสองสอง เก้าเก้านะครับเบิ้ลทั้งบนเบิ้ลทั้งล่างนะ สูตรนี้ร้อยบนบวกสิบบนบวกหน่วยบนและบวกสองคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ร้อยบนสิบบนหน่วยบนนะครับเอาสามตำแหน่งนี้บวกกัน เก้า บวกสอง บวกสองแล้วก็ บวกสองคงที่ เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับได้สิบห้า ห้า หก ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปด ห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปด สูตรนี้ก็น่าจะอยู่ ในตัว ตรงกลางนะถ้ามันจะมานะครับ นี่ท่านผู้ชมก็ลองดูนะ ดังนั้นจดข้อมูลไว้ก่อน ห้าหกเจ็ด ชนที่หก ชนที่หกกับเจ็ดนะครับ เอ๊ะสองสูตรนี้ มันจะเพียงพอไหมถ้าสองสูตรนี้มาดูกันมันก็ จะชนที่เลขหก นะครับสี่ห้าหกกับห้าหกเจ็ด มีเลขหกที่เหมือนกันแต่ก็ไม่รู้จะเป็นตัวที่จะมาไหมนะหรือมันอาจจะไม่มาก็ได้ แต่วันนี้ ผมกลับชอบอีกตัวหนึ่งนะผมกลับชอบอีกตัวหนึ่ง อ่าดังนั้นวันนี้ผมจะลงเพิ่มให้อีกหนึ่งสูตร ในสูตรที่มีสามตัวนะครับแล้วก็จะลงสูตรวิ่งล่างสองตัวให้อีกหนึ่งสูตรดังนั้นวันนี้จะมีสูตรใหม่เพิ่มอีกสองสูตรนะครับ คราวนี้ก็มาดูสูตรใหม่นะครับที่จะลงเพิ่มเติมนะครับ เป็นสูตรวิ่งล่างสองตัวนะครับลาวพัฒนานะครับ ใช้หลักร้อยบนบวกกันสี่ครั้งบวกสิบบนนะครับบวกหน่วยบนห้าครั้งบวกสิบล่างนะครับบวกแปดคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่ง สูตรนี้จะมีตัวเลขสองตัวนะครับ ร้อยบนสี่ครั้ง สอง สาม สี่นะครับสิบบน และหน่วยบนห้าครั้ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับแล้วบวกสิบล่าง นี่นะครับหนึ่งบวกกันสี่ครั้งได้สี่แล้วก็บวกแปด สิบบนบวกหน่วยบนห้าครั้งก็หก ห้า ห้า หก สามสิบแล้วบวกสิบล่างเลขสี่บวกแปดคงที่นะครับได้ผลลัพธ์ห้าสิบสี่ได้เลขสี่ตัวแรกสูตรมันจะบวกหนึ่งนะครับ ก็ได้สี่กับห้าผลรางวัลออกห้าสี่ มาทั้งสองตัวนะครับ งวดถัดมาได้ห้าหก ออกหกหนึ่ง เข้าเลขหก งวดถัดมาหนึ่งสองนะครับออกเบิ้ล ออกเบิ้ลสองสอง งวดถัดมาหนึ่งสองแล้วออกแปดหนึ่ง เข้าเลขหนึ่ง งวดล่าสุดได้แปดเก้านะครับแปดเก้าก็คือตัวที่ใช้วิ่งล่างนั่นเองในงวดก่อนนะครับ ออกเก้าศูนย์ เข้าเลขเก้า แล้วก็แนวทางวันนี้ นะครับ เป็นของแนวทางวันศุกร์นะครับลงก่อนล่วงหน้าหนึ่งวันใช้ร้อยบน ร้อยบนในเลขศูนย์ สอง สาม สี่นะครับสี่ครั้งก็ได้เลขศูนย์ตัวเดิม บวกสิบบน เลขสอง คราวนี้จะบวกหน่วยบนห้าครั้งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับสี่ ห้า ยี่สิบ แล้วบวกสิบล่าง บวกสิบล่างเลขเก้านะครับ แล้วบวกแปด บวกแปดคงที่ตัวสุดท้ายนะครับสองบวกยี่สิบได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองนะครับ มาบวกอีกเก้า สามเอ็ด สามเอ็ดบวกแปด สามเก้า ถูกไหมสามเก้า แล้วก็งวดล่าสุดนะครับที่ออกนะครับ ได้ได้เก้าก่อนตัวแรกเนาะเก้าแล้วก็ศูนย์นะครับ แล้วงวดล่าสุดก็คือ เก้าเก้านะครับเก้าเก้าเข้าที่เลขเก้านะครับ มาดูงวด วันศุกร์นี้นะวันศุกร์ที่จะถึงนี้ก็คือเอา เก้า เก้าสองสอง เก้าเก้าตั้งนะครับ ร้อยบนสี่ครั้ง สี่เก้า สามสิบหก บวกสิบบน และบวกหน่วยบนห้าครั้งนะครับบวกสิบบนเลขสอง บวกหน่วยบนห้าครั้งสองห้าได้สิบ บวกสิบล่างเลขเก้านะครับบวกสิบล่างเลขเก้า แล้วบวกแปด บวกแปดคงที่ สามหก สามเจ็ด สามแปดนะครับสามแปดก็เป็นสี่แปด สี่สิบแปดนะครับบวกอีกเก้า ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ด บวกอีกแปด หกสิบห้า ได้เลขห้า ได้เลขหก ได้เลขห้าได้เลขหกนะครับเป็นสูตรวิ่งล่างสูตรใหม่อันนี้ผมเพิ่มเข้าไปนะ ห้าหก นี่นะครับห้าหกมันก็จะมีตรงกันกับสูตรนี้นะสี่ห้าหก อันนี้ก็มีห้าหกเจ็ดนะดังนั้นเลขหกนี่ก็เหมือนกันอยู่ สองสาม สูตรนะครับแต่ก็ไม่รู้จะใช่ตัวที่จะมาหรือเปล่านะครับ เอามาดูสูตรที่มีตัวเลขสามตัวบ้างนะครับ อันนี้ก็เป็นสูตรง่ายๆเหมือนกันนะใช้หน่วยบนบวกสิบล่างบวกห้าคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกหนึ่งงวดแรก นะครับสี่ หก แปด ห้า สี่ ก็เอาเลขแปดเนี่ย บวกหลักสิบล่างเลขห้านะแปดบวกห้าและบวกห้าคงที่ได้ผลลัพธ์สิบแปด แปด เก้า ศูนย์ขยับมาเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ สูตรก็เป็นสองสเต็ป ออกหกหนึ่ง ฝั่งแรกเนี่ยหลุดก่อนนะฝั่งที่สองนี่เข้าเลขหนึ่ง งวดถัดมานะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สามออกเบิ้ล ออกเบิ้ลสอง สอง เข้าเลขสอง งวดถัดมาศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สองออกแปด หนึ่ง งวดถัดมาเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งสองออก เก้าศูนย์นะครับเข้าเลขศูนย์ตรงกลาง เข้าเลขเก้าข้างหน้า แล้วก็งวดล่าสุดนะครับแปดเก้าศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแล้วออกเบิ้ล ออกเบิ้ลเก้าเก้า เข้าเลขเก้านะครับ สูตรก็เป็นระยะสั้นสี่งวดห้างวดเองนะครับมาดูงวดใหม่นะครับ ใช้ หน่วยบนบวกสิบล่าง ได้เลขสอง บวกเลขเก้า บวกห้า บวกห้าคงที่นะครับสองบวกเก้าได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้สิบหก หก หกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้า ตัวเลขถ้ามันจะมาตรงกลางก็คือ เจ็ดแปด นะครับแต่สูตร แถวหลังเข้าดีกว่าแถวหน้านะครับเห็นไหมครับแถวหน้าหลุดหลุดไปหนึ่งงวดนะครับดังนั้นผมก็จะยกมาเลยนะหกเจ็ดแปด เจ็ดแปดเก้านะครับ อ่าชนเจ็ดแปด คราวนี้นะครับเราจะมา เอานะครับ สองตัวล่างนะครับ ลาวพัฒนานะครับในวันศุกร์ ศุกร์ที่ยี่สิบสอง ก็คือวันพรุ่งนี้นะครับนี่ผมลงให้ก่อนล่วงหน้าหนึ่งวัน จะจับตัวไหนนะครับ เอาสี่ห้าหก มาจับเข้าสูตรนี้ อ่านะครับ ท่านผู้ชมก็อาจจะงงเอ๊ะทำไมไม่เอาจับเข้าสูตรแรกที่มันเข้าเมื่อวาน นะครับอันนี้ก็คือถ้าใครจะชอบจะไปจับเข้าสูตรเมื่อวานก็ได้นะครับ แต่ส่วนตัวผมผมคิดว่าวันนี้ตัวเลขมันจะเปลี่ยนนะครับมันจะเปลี่ยนมันจะมาคู่กับสูตรนี้ แต่ถามว่าสูตรสูตรนี้จะมาไหมผมก็บอกว่ามานะ สูตรเนี้ยหกเจ็ดเนี่ยสูตรห้าหกเจ็ด หกเจ็ดแปดในวันศุกร์นี้ ก็จะเข้าเหมือนกันนะครับก็จะเข้าเหมือนกัน เอาท่านผู้ชมก็จะถามผมอีกในเมื่อมันจะเข้าแล้วทำไมไม่เอาสูตรนี้กับสูตรนี้มาจับกันอ่ะเดี๋ยวผมจะบอกนะครับเดี๋ยวผมจะบอกเอามาดูนะครับ เอาสี่ห้าหก จับกับไอตัวที่เข้าแถวหลังนี่นะ แถวหน้าเนี่ยมันมันอยู่สี่งวด แถวหลังนี่จะเข้ามากกว่าดังนั้นเอามาจับกับแถวหลังนะครับเจ็ดแปดเก้า ดังนั้นเราจะได้สี่ห้าหกจับคู่เจ็ดแปดเก้านะครับ เขียนไว้ให้ดูเดี๋ยว ผิดนะ สี่เจ็ดนะครับ สี่แปด สี่เก้า ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้า นะครับ วิ่งล่าง วิ่งล่างถ้าจะวิ่งนะครับ เอาตัวเดียวเลยเนาะ ถ้าจะวิ่งสองตัวนะครับผมบอกให้เลยวิ่ง วิ่งที่ห้าหกเนี่ยวิ่งที่ห้าหกแต่ผมจะเอาตัวเดียวนะนะครับวิ่งแปด วิ่งแปด วิ่งแปดนะครับผม ฟัน ฟันแปดนะครับ ในวันศุกร์นี้ เลขแปดเป็นตัวเด่นนะครับ รูดแปดนะครับ รูดแปด ถ้าแปดมามันก็จะอยู่ในหน่วยล่างเห็นไหมครับแปดมันจะอยู่ในหน่วยล่างนะครับสี่แปด ห้าแปด หกแปด นะครับ เม็ดเดียว เม็ดเดียวห้าแปดนะครับลอง ลองหกแปด แต่ก็ต้องติดสี่แปดไว้ด้วยนะครับ นะครับไม่เอาแต่เฉพาะห้าแปดกับหกแปดตัวฟันเนี่ย เดี๋ยวไปออกสี่แปดจะยุ่งนะครับดังนั้นไอตัวที่มีติดเลขแปด เอาทั้งสามชุดนะครับสี่แปด ห้าแปด หกแปดนะครับ แต่ถ้าใครชอบเม็ดเดียวผมก็ฟันให้ ฟันให้ห้าแปดนะครับฟันให้ห้าแปด อ่าทำไมถึงฟันห้าแปดเดี๋ยวผมจะบอกนะครับเดี๋ยวผมจะบอก เอามาดูว่าทำไมเลขแปด มันจะมา คู่กับเลขห้าวันในวันศุกร์นี้นะครับ เม็ดเดียวเลยนะครับห้าแปดนี้ ในวันศุกร์นี้เอามาดูนะครับ สูตรห้าหกเนี่ย มันก็น่าจะมาหนึ่งตัวนะครับไม่หกไม่ห้าก็หกแหละดังนั้นมันอยู่ที่ห้าแปดหรือหกแปดนะครับถ้าแปดมานะ และ สูตรนี้เจ็ดกับแปด ก็คาดว่าจะเป็นเลขแปดนะครับ สูตรนี้เจ็ดแปดผมเชื่อ ร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะฟันธงนะแปดมานะครับแปดมาแต่ถ้าใครเอาเจ็ดก็ไม่ว่ากันนะก็ติดไอ้ทั้งเจ็ดทั้งแปด ในชุดสรุปเก้าชุดตรงนะครับ ต้องเอาทั้งหมดนะครับผมบอกเลยต้องติดไว้ทั้งหมด นะครับแต่คุณควรจะหนักตัวที่มีเลขแปดนะครับควรควรจะหนักตัวเน้นที่มีเลขแปดตัวอื่นก็ ติดไว้นะครับติดไว้แต่เราเน้นที่เลขแปด เอามาดูสูตร นี้ นะครับ ทำไมผมไม่เอาสี่ห้าหกมาจับคู่กับห้าหกเจ็ดแท้จริงสูตรนี้มันก็จะมานะ แต่มันจะมาแบบไหนมาดูนะครับ มันกระโดดอยู่ตรงกลางในมาสี่ห้างวดแล้ว ในงวดวันศุกร์นี้มันจะมาอยู่ตรงนี้ นะครับในวันศุกร์นี้นะเนี่ยผม สังหรณ์ใจเลยนะครับในวันศุกร์ที่จะถึงนี้คุณเห็นไหม มันจะอยู่ข้างหน้าหนึ่งตัว แล้วมันจะมาอยู่ข้างหลังหนึ่งตัวใน confirm เลยนะครับแน่นอนแหละวันศุกร์นี้ยังไงสองตัวนี้จะต้องจะต้องออกนะครับ คือตรงกลางนี้จะไม่จะไม่มานะครับตรงกลางนี้ถ้าตามตรงกลางนี้จะไม่มาในวันศุกร์นี้นะ มันจะอยู่ที่เลขห้า กับเลขแปดมันจะอยู่หัวท้ายนะผมทำสูตรสอง step ให้ดู เพื่อจะให้เห็นภาพแบบนี้นะครับถ้าลงเฉพาะฝั่งเดียวนี่จะนึกภาพไม่ออกพอลงแบบนี้เนี่ย เราจะได้ตามถูกนะครับในวันศุกร์นี้ห้าแปดมันจะมานะครับแล้วก็สูตรที่ได้ สี่ห้าหกนะก็น่าจะอยู่ที่ สี่ห้าหกสูตรเก่าก็น่าจะอยู่ที่เลขเลขห้านะครับ เดี๋ยวผมดูก่อนนะเมื่อกี้นี้ดูหน้าไหน นี่ สูตรสี่ห้าหกงวดก่อนในเจ็ดแปดเก้าสูตรนี้ ในวันศุกร์นี้ ผมมั่นใจนะครับเลขเลขห้าเนี่ย มันจะมานะครับเลขห้ามันจะมานี่มันจะสอดคล้องกันกับ สูตรที่มันก็อยู่กระโดดข้างหน้ากระโดดข้างหลังเมื่อกี้นี้นะครับ ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อนะ <laughs> มันแล้วแต่ละคนก็วิเคราะห์แนวทางไม่เหมือนกันนะ นะครับ นี่สี่ห้าหก ซึ่งเลขห้าในวันศุกร์นี้ มันจะมาคู่กับเลขแปดนะครับมันจะมาคู่กับเลขแปด นี่ ฟันธงเลยนะครับ ใครเชื่อก็ตามนะใครไม่เชื่อก็ผ่านนะครับในวันศุกร์เราถึงจะรู้คำตอบนะครับวันศุกร์นี้ถึงจะรู้คำตอบนะครับ ใครชอบตัวเดียวนะครับผมบอกเลยเลขแปดนะเลขแปดเนี่ย ลุยเลยนะครับ ในวันศุกร์นี้นะ เลขแปด วิ่งล่างนะวิ่งล่างตัวเดียวเลขแปด วิ่งบนตัวเดียวก็เลขแปดแต่มันจะมาหลักร้อยนะในชุดสองในชุดสามตัวบนในแปดมันจะมาหลักร้อยเดี๋ยวในชุดสามตัวเดี๋ยวผมจะไปลงสูตรให้อีกทีนะครับ คลิปนี้จะฟันเฉพาะสองตัวล่างก่อนนะฟันแปด ฟันแปดล่าง รูดแปดล่างนะครับใครสายรูดก็รูดแปดวิ่งแปดนะครับ เม็ดเดียวห้าแปดรองหกแปดนะครับสี่แปดก็ตัวรองที่ที่สาม เน้นที่สุดก็คือห้าแปด รองลงมาหน่อยก็หกแปดแล้วก็ไล่ลงไปสี่แปดนะครับ เอาก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในวันศุกร์ที่จะถึงนี้ ขอให้เข้า <laughs> ขอให้เข้าขอให้โดนเหมือนเก้าเก้านี่นะครับให้มันเข้าแบบนี้เลยนะครับ งวด วันพุธที่ผ่านมาเนี่ยผมว่าจะฟันเก้าให้แล้วนะนะครับนี่ขีดเส้นใต้ไว้ว่ามันเพราะว่าสูตรมันได้เลขเก้านะครับ งวดนี้ก็เลย ต้องฟัน นะครับต้องฟันนะครับ ฟันแปดเดี๋ยวรอดูในชุดสองตัวบนนะครับว่าผมจะเน้นตัวไหนให้นะครับรอดูชุดสองตัวบนแก้มือในวันศุกร์นี้เนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แต่ถ้าท่านใดไม่ชอบในชุดสรุปที่ผมลงให้ก็สามารถเลือกสูตรที่ผมลงให้เนี่ย เอาไปจับคู่เองนะครับใครชอบเลขหกเลขเจ็ดก็อาจจะไปจับคู่เองได้นะครับถ้าไม่เอาตามที่ผมบอก นะครับแต่เชื่อผมเถอะงวดวันศุกร์นี้แปดมันจะมานะครับแปดมันจะมานะครับ เอาก็รอดูนะครับผมจะจริงหรือไม่นะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปหน้านะครับคลิปหน้า จะไปฟันในชุดสองตัวบนสามตัวบนให้นะครับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ